ทายกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อน อุบล อุทุกคนขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณที่มาให้ คุณน้องสุพนีบอกว่า เมื่อเช้าได้ตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกจ้ะพี่อ๋อที ให้จบเร็วที่สุดนะจะได้เหนื่อยน้อยที่สุด จนในที่สุด เพราะว่าวันข้างหน้าเราไม่รู้หรอก วันข้างหน้าเราไม่รู้ว่า โปรแกรมแต่แต่ว่าไอ้โบนัสนี่ ได้จากเราทำงานเองด้วยภาพนิ่ง โพสต์ภาพนิ่งแล้วก็คำอธิบายมันมันต้องเสียเสียเงินสมัครเป็นสมาชิก สมัครเป็นสมาชิกอ่ารับอ่ารับเราก็ยาก นะสุชาดายังไม่จบน่าจะได้น่าจะได้แต่แต่ไม่ได้ไปได้ ไปได้นะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆกว่าเราจะผ่านมาได้มันก็ยากเหลือเกิน แล้วเราผ่านมาได้แล้ว เหมือนกันยายเสงี่ยมก็ไม่ยังไม่ได้ โอเคเลยคำกรต่อโพสต์ นะคะ และต่อยอดในการสนทนากับเพื่อนๆสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะก็ได้แล้วเหรออ่าดีใจด้วยดีใจด้วยตั้งเสร็จหรือยัง ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะจะต้องดีกว่านี้ วันหนึ่งข้างหน้าจะต้องดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นก็คนที่ผ่านมาแล้วก็ทำไป แต่ว่างั้น ก็หลายหลายคนหลายพูดนั่นแหละเนาะ แต่ว่า ตั้งไว้มันก็ดีแล้วล่ะเขาให้เราอ่ะ ให้เราก็ อ๋อแองเจิลได้แล้วจ้าตั้งแล้วจ้าอ๋อ แองเจิลก็บอกว่าได้แล้วจ้าตั้งแล้วจ้าเนาะก็ได้ โปรแกรมสมาชิกนะได้อยู่ได้หลายคนอยู่ อืมแต่โบนัสนี่ได้แต่คนที่ยังไม่ผ่านหกหมื่นส่งอยู่แล้วเนาะภาพนิ่งคำอธิบายเนาะ ก็ได้ถ้าได้ก็โอเคเลยล่ะอืม โอเคเลย แต่โบนัสเอ่อแต่พวกน้อยก็มีเนาะแต่ว่าบางคนก็บอกว่า อ่าใครเขาจะมาสมัครต่อเราเนาะ ถ้าเราสมัคร แค่แปดสิบเหรียญเนาะเขาสร้างอีกยี่สิบเองเขาก็ถึงร้อยแล้ว เกิ้ลบอกว่าก็ ก็ตั้งไปละจ้าไม่หวังหรอกจ้าใช่ใช่ แองเกิลได้เลยนะคะไม่เจอกันเลย ก็จะมีแต่คนใหม่มาคนคนใหม่มาใช่ว่าเขาจะมาอ่ะดูเรานะ เช้าสายบ่ายเย็นเราก็เจอกันอยู่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอบการ เราส่งภาพนิ่งทุกวัน ได้ไม่ได้ก็ทำใจแล้วล่ะเพราะว่าเราก็ ก็แปลว่า คำกองได้เก้าสิบเซน ใช่ไหมคำกอง รายได้จะมาจากคนที่จะสมัครต่ออืมคนที่มาสมัครต่อเราแล้วเราเป็นคนเจ้าของนี่เราจะต้องให้ความรู้เขาได้นะการ เราส่งภาพนิ่งทุกวัน ได้ไม่ได้ก็ทำใจแล้วล่ะเพราะว่าเราก็ อยู่เป็นประจำ นะคะทุกวันเลยสวัสดีค่ะคุณสงวน อ่าคุณสงวนนะคะคุณสงวน แองเจิลบอกว่าแม่ได้ไปโปรแกรมไหม แองเจิลบอกว่าแม่ เป็นยังไงบ้างเนาะอุบล อ่าคุณนางพูนทรัพย์สวัสดีค่ะคำกองได้เยอะมากว่า ได้แล้วก็ได้แล้ว แองเจิลบอกว่า อันนี้ไม่แน่นอนแล้วแองเจิลจ๋าเนาะ การขึ้นการลงค่าการมองเห็นกันอยู่เหมือนเดิมเนาะ คุณสุพรรณีได้เปิดค่าการมองเห็นหรือเปล่านะไม่เคยเห็นออกมานางพูนทรัพย์เป็นยังไงบ้างเนาะคุณนางพูนได้ทั้งเรียวได้ทั้ง อะไรนะโบนัสเหรอโบนัสก็ได้นะคุณนางพูนทรัพย์ทุกคนขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณที่มาให้ คุณสงวนและอุบล อ่าคุณสงวนบอกว่าน่าจะทำเห็นแล้วเห็นแล้ว น่าจะตาม ก็จะได้เห็นว่า เราไปอยู่ เรื่อยๆขอบคุณค่ะ ศูนย์จุด คำกองบอกว่า ศูนย์จุด ยายยีบขอบคุณคุณสายฝนขอบคุณคุณสุชาดา ขอบคุณคุณป้าบุญเหลี่ยมนะคะ ขอบคุณทุกคำกองได้เยอะมากว่า ได้แล้วก็ได้แล้ว แองเจิลบอกว่าบอกว่าสวัสดียามเย็นนะคะ อ่าสวัสดีจ้าคำกองขอบคุณมากนะดีค่ะนะคะ สุชาดา ได้สองอย่างนะโบนัสกับเอ่อเรียวมาพร้อมกันในวันเดียวกันนะคุณนางเนาะ ดีใจด้วยดีใจด้วยมากๆเลยนะไม่เห็นนี่ เห็นแต่กำลังรับชมอยู่กำลังรับชมอยู่แต่ถ้าไม่มีเครื่องที่สองนี่ไม่รู้เลยว่าใครคอมเมนต์ว่ายังไงเนาะจะเอาหน่วยไหน มีเริ่มตั้งแต่สามสิบห้าเนาะ สามสิบห้าไป ไปถึงร้อยกว่าสองร้อยวันนี้คลิปนี้ได้เซนน้อยได้ได้เซนน้อย อ่าได้เซนนิดนึงหนึ่งได้หนึ่งเซนได้สองเซน อ่าแล้วทีนี้มันมันขอบคุณคุณนางภูนทรัพย์ขอบคุณคุณสุพนีขอบคุณแองเจิล ขอบคุณคุณคำกอง ขอบคุณค่ะคำกอง สวัสดีค่ะคำกอง เอ๊ะเป็นยังไงกันเราไปทักทายจริงอยู่ เราไปทักทายจริงอยู่ แต่ก็ก็แค่ตอบแค่ตอบกลับแค่ตอบกลับคุณสุพรรณีบอกว่าสวัสดีค่ะคุณพี่เสงี่ยม <coughs> สวัสดีค่ะคุณสุพรรณีนี่พวกเราอะคะพวกเรามี มีคลิปที่มีคุณภาพหรือเปล่า อ่าไม่แน่ใจแล้วกันนี้เนาะบ้านคุณสงวนร้อนไหมคะทางนี้มันร้อนเหลือเกิน ร้อนจน จนไม่อยากจะทำอะไรเนาะเหนื่อยด้วยอืมไม่เหนื่อยเหนื่อยอะไรหรอกนะคะ อ่าแต่ก็จะไปอ่ายากอยู่ที่ตรงที่ว่าเออเราจะเอาคลิปคุณภาพเป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้นอยู่เนาะน่าตื่นเต้น น่าตื่นเต้น ตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกแล้วนะคะอ่าดีใจด้วยดีใจด้วย ตั้งเสร็จแล้วจ้าว่าอย่างนั้นเนาะ วันนี้ก็เนาะ ข่าวของคนที่ได้ ตั้ง ก็แปลว่า คำกองได้เก้าสิบเซน ใช่ไหมคำกอง เข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว คุณสงวนสุริยะเนาะ ต่างคิดต่างคนต่างคิดแต่ที่แน่ๆก็ต้องอยู่นะคะอยู่ อยู่เพื่อที่จะทำงานอยู่เพื่อที่จะให้รู้ว่า กินข้าวกับอะไรกันเนาะคุณป้ากินข้าวกับอะไรเนาะจะได้ทุกคนเนาะได้น่าจะมีรายได้เพิ่มได้ทุกคนแต่โปรแกรมสมาชิกก็ ก็ตั้งก็ตั้งไปเถอะเนี่ยได้แปดสิบเหรียญแล้วแต่เขาโบกมือละ อืม เขาว่าไปช้าเหลือเกิน เขาว่าปังปังเด้อ โอ้ย อยากปังอยู่ล่ะค่ะ อันน้องสุพรรณีจ้าก็อยากปังอยู่ ตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกแล้วนะคะ อ่าดีใจด้วยดีใจด้วย ตั้งเสร็จแล้วจ้าว่าอย่างนั้นเนาะหลาย โพสต์คลิปสม่ำเสมอนะคะ โพสต์คลิปสม่ำเสมอ เพื่อรักษาการมีส่วนร่วมของกลุ่ม ก็แปลกเหมือนกันเนาะนี่เนาะ เป็นอะไรอีกหรือเปล่าเนาะ กองขึ้นแล้วนะโบนัสนะนะ เพราะว่าโบนัสได้มาจากภาพนิ่ง ภาพนิ่งและคอมเมนต์ ภาพนิ่งและคำอธิบาย อันนั้นพวกเราน่าโอเคเลย โบนัสโอเคมากๆ เพราะว่ามาจากภาพนิ่งคำอธิบาย